สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปแรกสำหรับการออกป่า คือเป็นป่าจริงๆนะคะ เป็นการออกเดินป่าปี สองพันยี่สิบ ค่ะ พอมาถึงก็เดินมามาเจอเห็ดอยู่ข้างหน้านั้น ก็คือเห็ดนางรมค่ะ คราวนี้มันตัดสินใจไม่ได้ว่าจะไปเริ่มป่าที่จะพาไปดูหลินจือหมื่นปี หรือจะพามาป่านี้ก่อน ลังเลกลับไปกลับมาในที่สุด มาที่ป่านี้ค่ะ น้องเจออะไรลูก น้องเจออะไร วาย น้องเจอนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ นี่เป็นเห็ดนางรมนะคะ เป็นเห็ดปะการัง อันนี้สงสัยเป็นพวกเดียวกับพวกเห็ดน้ำหมาก นั่นแม่นยี่หลี เห็ดเพิง อันนี้เห็ดเพิงหวานค่ะ สิพ่ออีกจักดอกบุ ส่วนอันนั้นเป็นแบบที่ว่าเป็นแบบพวกเห็ดกอนั่นล่ะค่ะ ส่วนอันนี้นี่คิดว่าเป็นเห็ดนั่นนะคะ เป็นเห็ด black staining คันว่าสั้นก็เป็นเห็ดจาวบกเผาต้องทาให้เขาใหญ่ก่อน อันนั้นก็คือกันค่ะ นั่นน่ะ ที่เป็นซากหน่อยๆอยู่ ต้องทาให้เขาใหญ่ถึงจะ ถึงจะหู้ว่าเป็นเห็ดหยังค่ะ black staining เขาจะเป็นยังสิละนี่ค่ะ เนี่ย เวลา เวลาฉีกแล้วหอม หอม หอมเด้ค่ะเนี่ย เนี่ย ถึงได้เอิ้นเพิ่นว่าเห็ดเนื้อไก่ฉีก คือจังปลาหมึกน้ำ นี่ เนี่ยค่ะ เห็นเนี่ยเนี่ย อันที่เป็นเส้นๆเนี่ย นึกถึงอยู่บ้านเฮาที่เขาเอิ้นดอกสร้อยทองหรืออิหยังนะคะคือจังว่าสายไหมน่ะ ที่บางคนเพิ่นกินเด้อค่ะเนี่ย แต่แต่อยู่ในประเทศนี้บ่บ่ฮู้ว่ากินได้บ่เด้อค่ะ เพียงแต่เอามาให้เบิ่งว่ามันคือซื่อๆค่ะ บ่มีคนเลย บ่มีอีหลีค่ะ ย่างไปก็ย้านเติบอยู่เด้อล่ะค่ะ วันตรงขอนนี่ค่ะ ตลอดขอนน่ะ ท่านผู้ชมที่เคยเบิ่งคลิปที่เป็นเห็ด Chicken of the Wood ที่เป็นดอกสีส้มๆค่ะ ที่ว่ายาวจากนี่ฮอดพุ้นฮอดพุ้นค่ะ ตอนนี้ยังบ่ได้เวลาเขาเกิด คันแม่นบ่เอาหมามานำย้านอยู่เด้อค่ะ มันเงียบค่ะ ย้านอยู่ เงียบ เงียบ เงียบอีหลี มีแต่เสียงนกเสียงกระรอก แต่ละปีนี่คุ้นคุ้นเด้อค่ะพวกเห็ดน้ำหมากนี่อันนี้กินได้เด้อค่ะแต่ว่าก็จะบ่เก็บดอกเพิ่นหักไว้ค่ะถือไปซัวจะฮอดบ้านมุนเลย ก่อนค่ะว่าแม่นเห็ดเพิงบ่ ลักษณะคืออยู่ได้อล่ะค่ะ เอาเพิ่นขึ้นมาเบิ่งกัน โอ้เห็ดเพิง หอมหอมหอมกลิ่นเห็ดเลยค่ะแต่ว่าเพิ่นเฒ่าแล้ว โอ้ก็ยังให้เห็นอยู่ได้อล่ะ นี่อันนี้ดอกนี่ ยังมองหันอีกค่ะดันถุงขึ้นมานี่ค่ะ อืมหอม หอมคือจังเห็ดไข่นี่แต่ว่าเป็นเห็ดเผิงอันนี้บ่บ่ถอนให้เบิ่งเด้อค่ะ ได้ยินเสียงกบบ่ค่ะ เนี่ยดอกเนี่ย เนี่ยดอกนี้ยังแกนๆอยู่หมาก คันแม่นเป็นกระตาคือข้าเจ้าก็เก็บไปได้อยู่เด้อล่ะค่ะ เอาไปแกงมันกรุบๆดีแซ่บ นี่ต้องเคลียร์ บ่แน่ใจว่าเป็นเห็ดโคก อ๋อเป็น เป็นพวกเห็ดกอค่ะเป็นแบบเดียวกันกับเห็ดกอ อันนี้ก็คือกันค่ะนี่ อยู่หมองนี้ค่ะนี่ อันนี้อันนี้จะบ่แน่ใจเด้อค่ะว่าเป็นน้ำหมากว่าเพราะว่าเพิ่นแดงโพด อุ้ย อุ้ย อันนั้นตัวค่ะแชนทะเลน แชนทะเลนเกิด สองสามดอกแล้วค่ะ เห็ดมันปู สีที่เขาแต้มไว้น้ำกกไม้สำคัญเลยค่ะต้องจำให้ได้คันสั้นละหลง พ่อเห็ดเพิง อีกดอกหนึ่งค่ะโอ้สองดอกนี่ได้ล่ะ นี่ค่ะ นี่นี่ อันนี้สิเก็บอยู่แซ่บแท้ๆเด้ค่ะนี่ นั่นอีกดอกหนึ่งอยู่หันค่ะ นั่น ฮะ นี่ ได้ ได้เก็บเห็ดเพิงแล้วค่ะ แม่นเห็ดอีหยังกับมางามกะดอก โอ้ยงามอีหลีดอกใหญ่ใหญ่ค่ะ เห็ดปวกเมืองหนาว ไหนต้องเอาขึ้นมา กีบเพิ่นมองมองแม่งอันนั้นไตเนี่ย มันสิบ่ไปจอดกับขาคือเห็ดกวางค่ะเห็ดปวกกวางโอ้ย นี่ค่ะ เขาเป็นจังสี่ซื่อๆพอมาแตะต้องเขาแล้วขาเขาจะเป็นเปลี่ยนสีจังสี่ค่ะแต่ว่าเป็นเห็ดกินได้ค่ะ กวาง กวางอันนี้เป็นตั้งเขาเองว่าเป็นกระเจียวฝรั่งค่ะ นี่ เก็บขนาดนี้ก็ยังกินได้อยู่เด้อค่ะมันจะหอมคือจังเขาเอาไปลวกคาอ่อนนั่นแหละค่ะนี่ค่ะขนาดเนี่ยกำลังพอดี นี่เป็นเห็ด เห็ดปวกกวางค่ะ เนี่ย แซบแซบเด้อค่ะเนี่ย ขาจะเหนียวคือเห็ดปวกบ้านเฮาค่ะ นี่ นี่อีกดอกหนึ่ง จะจะเอาไปอยู่ค่ะ แซบอีหลีเด้อค่ะ หวานเนี่ย ดีใจเบิด <laughs> มาเป็นพ่อเห็ดเพิง โอ้ย ที่แท้แล้วเป็นเห็ดพิษค่ะ พูดน่ะ ยังว่าเคยเห็นเห็ดอันนี้ เกิดหลายๆดอก น้ำกันจังสี่เด้อค่ะ โอ้เพิ่นงามเติบเด้อนี่ พูดน่ะ เป็นเห็ด ไก่ส้ม ของปีที่แล้วค่ะ ดอกเล็กๆ โอ้โห สวยจังเลย เห็ด เห็ด black staining อุ้ย เห็ดเนื้อไก่ฉีกนะคะ ว้าว สวยจัง โอ้ สวยจริงๆ เห็นไหมมันจะคล้ายๆกับเห็ด Hen of the Wood น่ะ คล้ายเห็ดแม่ไก่คล้ายจริงๆนะคะ แต่แต่ไม่ใช่ อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวอันนั้นน่าจะเป็นเห็ดผึ้ง เดี๋ยววกเดินไปดูก่อนค่ะ โอ้ สวยจังเลยเนี่ย ช่วงเดือนนี้ล่ะค่ะ เห็ด เห็ด black staining หรือเห็ดเนื้อไก่ฉีกเนี่ย เขาจะเกิดช่วงเนี้ย ถ้าเอามือไปจับเนี่ย ไม่นานนะ จะเป็นสีดำ นี่ ไปดูนะ ตอนนี้ยังไม่เป็นหรอก อีกสักประเดี๋ยว โอ้ สวยจังเลย สวยมากเลยเนี่ย ดอกไม่ใหญ่แต่ก็สวยค่ะ ไหนลองดูซิยังอ่อนอยู่ไหม เนี่ยขนาดเนี้ยกินได้ค่ะ กินได้ก็คือเอาไปผัดเอาไปซุป แต่เพียงแต่ว่ามันจะมีกลิ่นหอม อืม หอมหอม เนี่ยค่ะ ไม่จะไม่เด็ด ให้เขาอยู่ในสภาพเป็นดอกไม้แบบเนี้ย เหมือนดอกไม้ โอ้ ดูขนาดค่ะ สวยนะเนี่ย ดอกนี้ก็สวย ไหนลองดูสิ นี่ อุ้ยยังอ่อนๆ กินได้เนี่ยค่ะ เฉือนไปอย่างเงี้ยค่ะ แต่ไม่อยากจะตัดไป อยากจะตัดให้ดูเหมือนกัน แต่ว่าตัดไปแล้ว มันจะไม่มีเวลาทำกินนะคะ ก็เท่ากับตัดไปทิ้งเฉยๆ โอ้ สวยจังเลยอ่ะ เกือบรอบตอนะ อืม เกือบรอบตอ เขาเกิดลักษณะเดียวกับ กับเห็ดแม่ไก่เทา สวยมาก มองต่อสิ นี่เห็ดอะไรเนี่ย นี่ค่ะ ดูสิเห็ดอะไร ไม่แน่ใจค่ะ อุ้ย เฒ่าแล้วค่ะ ว่าเอาเพิ่นแล้ว เพิ่นเฒ่าแล้ว เพิ่นดอกเพิ่นนุ่ม นุ่มปานขนมปังล่ะค่ะ เป็นเห็ดนางรมค่ะ คือเห็ดขอนเนาะค่ะ มื้อวานฝนตกเห็ด คือเห็ดขอน อืม อมน้ำค่ะ พุ่นน่ะน้ำจะมีให้เบิ่ง ฮะ อมน้ำ อันนี้บ่เก็บดอกค่ะ เอาไว้ให้ ให้พวกแมงกินซะ ข้างหลังก็ดีๆอยู่เด้ค่ะ นี่